สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปทำเอฟเฟกต์ฉากหัวโตกัน เป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ก็ไปที่แอป kinemaster นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจในการตัดต่อคลิปวิดีโอนะครับ เป็นการสอนเทคนิคต่างๆของทางช่องน้องมะลิ Channel ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เราก็กดเข้าไปที่โครงการว่างนะครับ 16.9 ไปเลือกพื้นหลังลงมานะครับ ผมเลือกสีดำ ก็ลากวิดีโอ พื้นหลังนี่ครับ ลากพื้นหลัง โดยจิ้มแล้วก็ลากใช้นิ้วลากไปทางขวาครับ ให้พอดีกับวิดีโอที่เราจะลงมานะครับ แล้วก็กดกลับไปจุดเริ่มต้นนะครับ ก็ไปที่ Layer ไป Media นะครับ เลือกวิดีโอที่เราถ่ายทำเอาไว้นะครับ เอาลงมา ก็ติ๊กถูกไปครับ พอได้วิดีโอมาก็ติ๊กถูกไป แล้วก็ไปดูตรงฉาก ที่เรา จะ เอามาตัดต่อนะครับทำฉากหัวโต ช่วงสนุกสนานนะครับ ช่วงนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ ตัดซ้ายออกไปครับ จิ้มที่เฟรมแล้วก็กดที่กรรไกรครับ ตัดไปด้านซ้าย เพื่อเราจะใช้ด้านขวาครับ แล้วก็จิ้มที่ วิดีโอลากมาครับ ลากมาทางซ้ายครับ จิ้มค้างนะครับ มาจุดเริ่มต้น วิดีโอออกมาแค่นี้เราก็ไปที่หมวดใกล้ๆ ตรงกรรไกรครับ หมวดสี่เหลี่ยม จิ้มไปที่ สีขาวสี่เหลี่ยมครับ เต็มจอครับ ติ๊กถูกครับ แล้วก็เอาวิดีโอที่สนุกตอนสนุกสนุกลงมาอย่างเงี้ยครับ เสร็จแล้วเราก็ไปจิ้มที่ layer เพื่อจะนำเอฟเฟกต์ ฉากหัวโตมานะ ไปที่เอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็ไปเลือกดูนะครับ นี่ครับ เป็นกระจก เหมือนกับแว่นขยายนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ เม จิแฟอะไรนะครับ อ่านผิดก็ขออภัยนะครับ ถ้ายังไม่มีก็ไปโหลดที่ซุ้มร้านค้านะครับ ซุ้มร้านค้า ก็ เนี่ยครับ โดยรับเพิ่มเติมที่ซุ้มร้านค้าก็กดเข้าไปครับ ก็ไปเลือกเอานะครับ ก็ เป็นหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันจะแฝงพอเราได้นี้เราติ๊กถูกครับ เราก็จะลงมาข้างล่างนะครับ ตัวสีฟ้า เราก็ไปจิ้มที่จอเลยครับ นี่ครับเขาออกมาในแนวกลมแบบนี้ครับ เป็นแว่นขยายเราก็ไปที่ ส่วนศีรษะหรือหัวของนักแสดงเราเนี่ยครับ ก็เลือกให้พอหรือจะขยายก็ได้ครับ ประมาณนี้ ก็ติ๊กถูกไว้ครับ ลองเล่นดูครับ นี่ครับ แล้วก็ ลากครับจิ้มลากไปให้สุดเฟรมวิดีโอของเราครับ วิดีโอยาว
แบบนี้นะพี่
นี่ครับ <coughs> มีอีก <coughs> หนึ่งคนนะครับข้างๆเราก็ทำเหมือนกันนะ เราก็จิ้มที่เฟรมครับแล้วก็ไปที่4จุดมุมซ้ายครับ แล้วก็เลือกบรรทัดแรกนะครับคัดลอก ติ๊กไป นะ เราก็ไปจิ้มที่จอนะครับใช้นิ้วจิ้ม แล้วก็จิ้มลากมา หาอีกคนหนึ่งครับ แล้วก็ปล่อยมือแล้วก็ขยับเอานะครับจิ้มที่จอก็ขยับเอา ขยับให้ดูรูปทรง ก็ประมาณนี้ ติ๊กถูกไหมครับ เราก็จะได้ฉากหัวโต2คนเลย ขยับหน่อยนะครับให้มัน ดู ครับเนี่ยครับเป็นแบบนี้ครับก็ใช้การ
ไงวันนี้
ขยับเอา
โอเคไหม บรรยากาศแจ่มใสเนาะ
ก็ไปดูรูปทรงมาด้วยครับแล้วก็ติ๊กที่เฟรมครับแล้วก็เลื่อนดูครับรูปทรง ออกแบบไหนมีเยอะแยะมากมายให้เลือกครับ ก็เลือกวงกลม แล้วก็ เป็นการเบลอครับ เบลอเข้าไปหน่อยครับเห็นไหมครับภาพมันจะหลบเข้าไปข้างในหน่อยครับบีบเข้าไปข้างใน ประมาณนี้ เราก็แค่นี้ติ๊กถูกเลยครับ
เรียนต่อ
ยังไม่ตรงก็จัดให้ตรงครับตรงกับ ลำตัวเขาครับ ประมาณนี้ ติ๊กถูกเลยครับ
โอ้วันนี้อากาศแจ่มใสโอ้ บ๊ายบาย
ก็เป็นไงครับผมก็ฟังผมก็ดูเพลินเลยครับ <laughs> เนี่ยครับเอาลองไป ทำดูครับสนุกสนานครับทำวิดีโอสนุกสนานกันได้ครับ
บ๊ายบาย
เอฟเฟกต์ฉากหัวโต เฮฮากันไป ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ